ลงได้เยอะเลยโอเคอ่ะ ไหนๆนะก็ไหนๆแล้วเนาะเราเห็นค่าเฉลี่ยของคนดูก็อยู่ประมาณนี้เนาะก็ไม่ขึ้นไม่ลงแล้วโอเคถ้างั้นผมขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆในในในไลน์ก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะเอายิบยกเอาตัวอย่างของคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่ผมได้โน้ตไว้ครับแล้วเอามาตอบให้เพื่อนๆในคลิปเอ้ยไม่ใช่สิเนี่ยขอจะเผลอเรื่องนี้เอง ในไลน์นี้เนาะเพื่อนๆเนาะ คือถามผมไว้ว่าใช้ปุ๋ยสูตรเสมอเสมอนี่คือสิบห้า สิบห้า สิบห้าหรือสิบหก สิบหก สิบหกเนี่ย ผสมกับ สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ผสมด้วยกันได้ไหมอ่ะเดี๋ยวตอบคำว่าผสมด้วยกันได้ไหมก่อนเนาะ ผสมด้วยกันได้ไหมได้ เออ แต่คำถามที่จะถามเพื่อนๆต่อคือ ผสมทำไม เออไอ้นี่คือสิ่งที่ผมต้องการรู้ ผสมทำไม แล้วใครเป็นคนบอกให้ผสมปุ๋ยแบบนี้ อืม แล้วถ้าคุณผสมแบบนี้คุณจะเหลืออะไร คำตอบที่จะตอบที่อยากจะตอบนะ ดูจากลักษณะสัดส่วนของเรโชเนี่ยเชื่อได้เลยว่าคุณต้องการผลผลิต ในช่วงท้าย ดูจากสัดส่วนเรโชนะ อันนี้ขอตอบไปเลยนะเนี่ยไอ้ที่ถามเมื่อกี้ไอ้ระหว่างตัวสิบสูตรเสมอนะไม่ว่าสิบห้า สิบห้า สิบห้าหรือสิบหก สิบหก สิบหกเนี่ยถ้าจะเอาไปบวกสิบห้า ห้า ยี่สิบเนี่ยเพื่อนๆไอ้สิบห้า ห้า ยี่สิบห้าเนี่ย ไม่ต้องบวก ไม่ต้องบวกนะอันนี้ผมตอบให้แล้วนะไม่ต้องบวก ไม่ต้องผสมอะไรเลยถ้าคุณเลือกปุ๋ยแบบนี้แล้วอ่ะคือสิบห้าก็ราคาก็สูงอยู่แล้วแล้วไอ้สิบห้า ห้า ยี่สิบห้านั่นก็สูงอยู่แล้วเอาสูงบวกสูงไปเลย นี่ไงผมถึงบอกว่า มันไม่ผิดนะกับการที่คุณถามแบบนี้เพราะถ้าคุณเข้าใจเรื่องปุ๋ยอ่ะอันนี้ผมก็ไม่ใช่คนเก่งนะ แต่เราก็พอจะ เข้าใจมันอยู่ระดับหนึ่งนะ นะครับ ว่ามันไม่ควรผสม ถ้าคุณจะใส่แบบนี้คุณเลือกเอาเลยว่าคุณจะเอาสิบห้าสูตรเสมอใส หรือคุณจะเอาสูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ใสเลือกใสไปเลยโดดๆเลย นะแต่ปุ๋ยพวกนี้เนี่ยสัดส่วนเรโชอ่ะของตัว โพแทสเซียมมันสูงเพื่อนๆมันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งที่คุณจะรู้สึกตะกิดตะกิดใจว่าเอ๊ะใสก็เหมือนไม่ได้ใสนี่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 เสมอก็เหมือนกันนะสูตรเสมอก็เหมือนกัน ฝากไว้นิดนึงนะ อันเนี้ยพูดไปคุณอย่าดราม่านะเพราะว่าสิ่งที่ผมให้เนี่ยมันคือความจำเป็นแล้วก็ต้องเป็นความเข้าใจด้วยนะครับ ปริมาณปุ๋ยที่คุณใส่โดยปกติคุณใส่ปุ๋ยรับทองเนี่ยโดยเฉลี่ยคุณจะใส่กี่กิโลกรัมต่อไร่ครับ ถ้าเพียวเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่เราไม่พูดถึงเพียวนะเราพูดถึงปุ๋ยสูตรปุ๋ยเต็มสูตรนะก็คือปุ๋ยมี N มี P มี K นะแต่สัดส่วนเท่าไหร่เราไม่รู้ แต่ถ้าใส่คุณจะใส่ปุ๋ยแบบนี้นะ ปุ๋ยปริมาณปุ๋ยนะ ในระดับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่นะครับมันถึงจะทำให้เห็นความชัดเจนนู่นนี่นั่น ถามว่าแล้วมึงรู้ได้ไง อ่ะนี่นี่นี่คือข้อสงสัยของเรา ที่คิดอยู่ก็ตัวเองใช่ไหม แล้วมึงรู้ได้ไง ปัญหามันเป็นอย่างนี้เพื่อนๆเราต้องยอมรับ ปัญหาในดินของเราทุกวันนี้นะข้อหนึ่งเลยคือ ที่ผมพูดในไลฟ์ครั้งก่อนนะว่า สภาวะความเป็นกรดอิ่มตัวของดินในนาเราเนี่ยมันค่อนข้างสูงเลย มันก็เลยเกิดปัญหาทำให้เราใส่ไปนิดนึงแทบจะไม่ได้รู้สึกว่าเราใส่เลย ครับ ตรงนี้แหละที่อยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะ เพื่อนๆท่านไหนที่ มีเพื่อนๆนะที่เป็นเป็นกลุ่มที่ที่ตามเราอยู่นะครับ ถ้าอยากให้เพื่อนๆได้ความรู้ในส่วนตรงนี้นะแชร์ครับแชร์ แชร์ไปบอกเพื่อนๆครับว่าเออเนี่ย ผมมาตอบให้แล้วนะว่าเนี่ยคำถามที่คุณสงสัยอ่ะ มันเป็นอย่างนี้นะครับ อืม นะ ในส่วนตรงการผสมปุ๋ยตัวสูตรเสมอ กับสิบห้า ห้า ยี่สิบห้าเนี่ยเพื่อนๆก็สรุปเป็นอย่างนั้นนะ